เปิดประตูสู่กกต
เปิดประตูสู่ กกต
เปิดประตูสู่ กกต เลือกตั้งระดับชาติ
เลือกตั้งท้องถิ่น
เป็นหน้าที่ของคนไทย
ทำความเข้าใจกับเรื่องราวเหล่านี้ กับรายการเปิดประตูสู่กกต.
ดำเนินรายการโดย นันประภัส เฉลิมสินหิรัญ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดประตูสู่กกตทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะเจอกันเป็นประจำวันอาทิตย์ช่วงเวลาบ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงค่ะกับเรื่องราวการทำงานของกกตนะคะและช่วงนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องราวที่เราต้องเน้นย้ำกันเป็นประจำเลยในช่วงนี้เลยคือเรื่องของการเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลค่ะสำหรับวันนี้ในส่วนที่เรากำลังออกอากาศอยู่เนี่ยนะคะวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนก็ถือว่าเป็นวันที่สำคัญนะคะสำคัญยังไงเดี๋ยวมาคุยกันค่ะได้รับเกียรติจากท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งท่านรองแสวงบุญมีอยู่กับเรานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนันประภัสและก็ท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนวันนี้เป็นวันเลือกตั้งในส่วนของอบต.ถูกไหมคะท่าน
ใช่ครับตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นครับ
ค่ะตอนนี้เราคุยกันอยู่นี่ยังมีสิทธิ์ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันได้อยู่นะคะก็เชิญชวนนะคะแล้วก็คงต้องเรียนถามท่านค่ะว่าในครั้งนี้เนี่ยท่านมองถึงความตื่นตัวของประชาชนในการมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันมากน้อยแค่ไหนคะ
จริงถ้าดูตามข่าวสารเนี่ยนะครับน่า น่าจะตื่นตัวมาก ด้วย เหตุสองสามประการนะครับ ประการแรกก็คืออ่า ผู้มีสิทธิเลือกตั้งนี่ ว่างเว้นจากการเลือกตั้ง อ่า อบต.มานี่ก็ นานพอสมควรนะครับประการ สิ่งแรกนะครับ สิ่งที่สองก็คือ อบต.เนี่ยเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่อยู่ใกล้ตัวเขาที่สุดนะครับ หมายถึงว่าจะทำให้เขาอยู่ สุขสบายกินอิ่มนอนหลับเนี่ย ก็น่าจะขึ้นกับตัวผู้แทนเขาก็คือตัว นายก แล้วก็ตัวสมาชิกที่ ผู้มีสิทธิเลือกตั้งจะต้องไปเลือกในวันที่ ยี่สิบแปด นี่แหละครับส่วนสุดท้ายก็คือด้วยช่องทางการประชาสัมพันธ์ที่ที่เยอะแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็ การแข่งขันที่มี มีจำนวนในเขตแต่ละเขตเลือกตั้งที่แคบเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ ทุกคะแนนจึงมีความหมายนะครับ ก็จะทำให้ การตื่นตัวของผู้มีสิทธิเลือกตั้งเนี่ยนะครับน่าจะ น่าจะมากมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาครับผมครับ
ค่ะ ตอนนี้ยังไงยังไงก็ยังต้องห่วงของเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า อยู่นะคะ แม้ว่าตัวเลขจะยังทรงๆและมีแนวโน้มที่ลดลง แต่ว่าความปลอดภัยในการที่เราจะต้องคัดกรองดูแลการใช้หน่วยเลือกตั้งแต่ละหน่วยเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ เรามีมาตรการและสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
จริงๆเราให้ความสำคัญในเรื่อง ทั้งสองเรื่องนะครับหนึ่งก็คือการ การที่ให้ประชาชนได้ ออกไป ออกเสียงลงคะแนนให้ ให้มีจำนวนมากที่สุดนะครับ อันที่สองก็คือความปลอดภัย ของประชาชนโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มีโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับซึ่งจริงๆเรามีประสบการณ์มาแล้วในการเลือกตั้ง ทั้งตั้งแต่เลือกตั้งซ่อมสสแล้วก็มาเลือกตั้งอบจเลือกตั้งเทศบาลนะครับ พอมาถึงอบจอบตนี่นะครับก็ยังมีการระบาดอยู่ พอสมควรนะครับทุกณณวันนี้นะครับก็ กกตได้ได้นำมาตรฐานของสบคทั้งในระดับชาติและระดับ จังหวัดเนี่ยนะครับมามาเป็นแนวทางและปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยและความมั่นใจของประชาชน ตั้งแต่วันรับสมัครจนถึงวันลงคะแนนและการนับคะแนนนะครับเรามีมาตรการต้องบอกว่าถ้าประชาชนที่เคยไปเลือกตั้ง อย่างอบ อบจเนี่ยนะครับผู้มีสิทธิเลือกตั้งนี่คือ คือกลุ่มเดียวกับเอ่ออบตแต่เทศบาลนี่คนละกลุ่มกันก็คงจะผ่านมาตรการและมาตรฐานในการที่เราดูแลประชาชน และการอำนวยความสะดวกให้ประชาชนได้รับความปลอดภัยในการ ออกเสียงลงคะแนนนะครับผมยกตัวอย่างว่า ขั้นตอน สั้นๆนะครับ วันเมื่อท่านประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งได้เตรียมตัวออกไปถึงหน้าหน่วยนะครับเราก็จะมีจุดคัดกรองมีอสมสองท่านนะครับในการดูแลแล้วก็มี การตั้งโต๊ะให้ห่างระหว่างผู้ปฏิบัติงานของเรานะครับคือกปนเนี่ย หนึ่งจุด ห้า ถึง สอง เมตร แล้วก็มีเจล ล้างมือสี่ครั้งก่อนออกก่อนเข้าหนึ่งครั้งในระหว่างการในระหว่างการลงคะแนนในคูหาเนี่ยในในเต็นท์เนี่ยนะครับในสถานที่ลงคะแนนอีกสองครั้งแล้วก็ก่อนออกมีการล้าง เจลอีกหนึ่งครั้งนะครับส่วนถ้าท่านกังวลนะครับ ท่านเอาปากกาไปได้นะครับแต่เป็นขอให้เป็นปากกาสีน้ำเงินนะครับขอขอร้องให้เป็นปากกาสีน้ำเงินเพื่อท่านอาจจะได้สบายใจขึ้นแต่ว่าอุปกรณ์ของเรานี่ก็มีการทำความสะอาดมีมีการทำความสะอาดตามระยะเวลาที่กำหนดอย่างสิบนาทีหรือยี่ ยี่สิบ นาทีตามความหนาแน่นของประชากรที่ของผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่เข้าไปในหน่วยนะครับก็อยากให้ประชาชนมั่นใจว่าตรงนี้กกต.และอสม.ซึ่งด้วยความอนุเคราะห์จากทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับจะดูแลท่านได้เป็นอย่างดีครับท่านครับ
ค่ะ แล้วก็ในเมื่อท่านออกมานอกบ้านแล้วยังไงยังไงท่านก็ต้องพกสเปรย์แอลกอฮอล์ติดตัวไว้อยู่แล้วนะคะ ถ้าใช้อะไรที่มันไม่มั่นใจเราก็ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ป้องกันตัวเองไว้
ใช่ครับ
อย่างน้อยๆก็อุ่นใจนะคะ ค่ะ คราวนี้ในส่วนของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งค่ะ ถ้าเขายังได้รับวัคซีนไม่ครบ เพราะก็ยังมีอีกจำนวนไม่น้อยนะคะ ที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งเลย บางคนก็อาจจะเพิ่งฉีดเข็มที่หนึ่งไปยังไม่ได้เข็มที่สอง มีปัญหาในเรื่องของการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งตรงนี้ไหมคะ ต้องมีการโชว์ไหมคะว่าคุณเอ่อฉีดหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับครับคือใน ในหน่วยเลือกตั้งเนี่ยไม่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 ได้เข้มงวดเรื่องการ ฉีดหรือไม่ฉีดวัคซีนเพราะว่า
ค่ะ
ประชาชนเข้ามาในช่วงเวลาสั้นๆ
ค่ะ
แต่ต้องปฏิบัติตาม มาตรการและมาตรฐานความปลอดภัย
ค่ะ
อย่างเช่นยืนระยะห่างประมาณ จุดห้า ถึง สอง เมตร แต่จะมีช่วงหนึ่งจะมีการเปิดหน้ากากนะครับเปิดหน้ากากแต่ก็ไม่มีใครอยู่บริเวณนั้นนะครับก็อยู่อยู่ห่างก็จะเพื่อว่าเพื่อให้ดูใบหน้าว่าตรงกับบัตรประชาชนหรือไม่ตอนตรวจหลักฐานครั้งแรกนะครับก็เปิดชั่วระยะเวลา
ส
สั้นๆส่วนกรณีที่บอกว่าไม่ที่ถามว่า
ั้นๆ อาค่ะ
เอ่อ ฉีดไม่ครบหรือยังไม่ได้ฉีดเลยนะครับจริงๆด้วยมาตรการแบบนี้จะไม่มีไม่มีผลกับการอ่า แพร่แพร่เชื้อโควิดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเรามีมาตรการทั้งในส่วนที่เป็นของกปน.เองในส่วนที่เป็นของอ่าผู้มีสิทธิเลือกตั้งเองนะครับก็ทุกคนถ้ามีคุณสมบัติในการ ที่จะไปออกเสียงลงคะแนนเป็น มีคุณสมบัติเป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้งนะครับก็สามารถลงคะแนนได้หมดครับยกเว้น คนที่วัดอุณหภูมิได้เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า จะแยกไปลงคะแนนอีกที่ลงคะแนนพิเศษซึ่งก็อยู่ในติดหน่วยในหน่วยเลือกตั้งนั้นในหน่วยเลือกตั้งนั้นแหละครับแต่ว่า แยกออกไปเพื่อ เป็นเฉพาะเพื่อมาตรฐานความปลอดภัยที่เข้มงวดยิ่งขึ้นนะครับก็จะมี
อืมค่ะ
คูหาลงคะแนนเป็นพิเศษแล้วก็ที่นั่งรอแล้วก็เจ้าหน้าที่กปน.จะนำบัญชีรายชื่อหรือเอาบัตรไปให้ท่านท่านกาแล้วก็ลงหย่อนบัตรลงคะแนนเองครับผมครับ
ค่ะ เนื่องจากช่วงนี้มันเป็นช่วงเปลี่ยนอากาศนะคะ คนก็อาจจะเป็นหวัดเป็นไข้กันได้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ พอวัดอุณหภูมิได้ สามสิบเจ็ดจุดห้า เพราะฉะนั้นขอเชิญไปเลือกในที่พิเศษที่ไม่ใช่ที่คนทั่วไปเขาเลือกกันนะ ป้องกันไว้ก่อนนะคะ แต่ถ้ากรณีสำหรับผู้สูงอายุค่ะ แล้วก็ผู้ทุพพลภาพนะคะ ถ้าเกิดมาถึงหน่วยเลือกตั้งแล้ว เอ่อ เรามีการดูแลอำนวยความสะดวกพวกเขายังไงบ้างคะ
อ่าอย่างที่บอกครับว่าเลือกตั้งครั้งนี้เราจะจะเหมือนกับเราดูแลตั้งแต่ก่อน ก่อนที่จะไป วันถึงวันลงคะแนนอย่าง อ่าสื่อประชาสัมพันธ์เราทุกวันนี้ก็จะมีทั้ง ทั้งล่ามภาษามือสำหรับผู้พิการทางการได้ยินนะครับในวันเลือกตั้งผู้พิการทางสายตาเราก็จะมีบัตรทาบคนพิการทางสายตาเพื่อ ออกเสียงลงคะแนนที่อยู่ในหน่วยนะครับนี่นี่ก็คือสิ่งที่ที่เราให้ความสำคัญเรื่องบัตรทาบนี่เรามีทุกทุกทุกการเลือกตั้งทุกระดับนะครับ พอมาถึงว่าการอำนวยความสะดวกสมมติถ้าเป็นคนพิการหรือ หรือคนที่ทุพพลภาพนะครับ สมมติว่าท่าน สามารถลงคะแนนได้ยังสามารถลงคะแนนด้วยตัวเองได้เราก็จะอำนวยความสะดวกให้ท่านสามารถลงคะแนนได้ตัวเองได้มีเจ้าหน้าที่เราคอยกปนคอยดูแลอยู่แต่ถ้า ท่านไม่สามารถลงคะแนนได้เองนะครับ เราก็จะ ทำก็สามารถ ท่าน ก็จะให้บุคคลอื่นหรือกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเนี่ย เป็นผู้กระทำการแทน ด้วยความยินยอมและเป็นไปตามเจตนาของคนพิการหรือทุพพลภาพหรือผู้สูงอายุนั้น โดยให้ถือว่าเป็นการออกเสียงลงคะแนนโดยตรงและลับ นี่ก็คือสิ่งที่ที่ที่กฎหมายรองรับไว้แล้วเราก็ปฏิบัติและอำนวยความสะดวกให้ท่านสามารถลงคะแนน ได้อย่างตามเจตนารมณ์ที่ ที่ที่ที่ผู้มีสิทธิเลือกตั้งอยากที่ประสงค์จะลงคะแนนให้ใครครับผมครับ
ค่ะ รองแสวงคะ ถ้าเกิดว่าเราอะรู้ตัวว่าตอนแรกเนี่ยเราตั้งใจจะมาเลือกแล้วล่ะวันเนี้ย แต่ว่ามันเกิดเหตุฉับพลันทันทีไม่สามารถกลับไปที่อบต.ที่จะเลือกได้ เลยไม่ได้แจ้งเหตุไว้ก่อนล่วงหน้านะคะ คราวนี้จะต้องทำยังไงคะ เกิดติดธุระกระทันหันขึ้นมา เราไม่อยากเสียสิทธิ์ ไม่อยากจะถูกจำกัดสิทธิ์ จะต้องมีแนวทางในการให้ปฏิบัติอะไรบ้างคะ
ครับแต่ก่อนกฎหมายเราเรียกว่าการเสียสิทธิ์แต่ตัวใหม่กฎหมายใหม่นะครับใช้คำว่าการจำกัดสิทธิ์ก็คือเอ่อตัวก็คือความหมายเดียวกันนะครับการจำกัดสิทธิ์ก็
ค่ะ
ก็เป็นเหตุกรณีที่ประชาชนต้อง เหมือนกับว่าพอถึงวันเลือกตั้งอ่ะ ไม่เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแต่พอ ถึงวันเลือกตั้งไม่อาจไปลงคะแนนได้ท่านอาจจะ ทราบล่วงหน้าหรือท่านอาจจะทราบในวันเลือกตั้ง มีเหตุในวันเลือกตั้งเลยก็ได้ วิธีการก็จะต้อง แจ้งเหตุไม่อาจไปใช้สิทธิเลือกตั้ง ถ้าท่านทราบก่อนท่านก็ สามารถแจ้งก่อนเจ็ดวันก็คือ วันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนก่อนวันเลือกตั้งนะครับ หรือในวันเลือกตั้งเกิดเหตุ ฉุกเฉินท่านไม่อาจมีเหตุไม่อาจไปลงคะแนนได้ท่านก็สามารถ แจ้งหลังวันเลือกตั้งได้อีกเจ็ดวันนะครับคือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนถึงวันที่ห้า ธันวาคม ช่องทางแจ้งการแจ้งเหตุก็อาจจะแจ้งได้โดยการแจ้งด้วยตัวเองแจ้งทางไปรษณีย์ลงทะเบียนแจ้งทางอิเล็กทรอนิกส์ ส่วนแบบฟอร์มนะครับท่านก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ ก็นี่ก็คือสิ่งที่ที่ประชาชนเพื่อไม่ให้ตัวเองต้องถูกจำกัดสิทธิ์หกประการนะครับเช่นเช่นไปสมัครเป็นสมาชิกสภาผู้แทนหรือสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นสมัครเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้าชื่อร้องขอให้ถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น หรือดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมืองตามกฎหมายว่าด้วย ระเบียบข้าราชการการเมืองรวมทั้ง ดำรงตำแหน่งรองผู้บริหารท้องถิ่นเลขา ผู้ช่วยเลขา ของผู้บริหารท้องถิ่นหรือดำรงตำแหน่งเลขานุการประธานสภาท้องถิ่นผู้ช่วยเลขานุการสภาท้องถิ่นนี่นะครับท่านก็ต้อง ถ้าถ้าจริงๆถ้าไม่มีเหตุก็อยากให้ไปเลือกตั้งแต่ถ้ามีเหตุจริงๆท่านก็ใช้ช่องทางอย่างที่ผมได้กล่าว ได้เรียนไปเมื่อกี้ได้ครับ
ค่ะ ท่านรองคะ ตอนนี้เรายังมีเวลาอีกประมาณ สอง ชั่วโมงหลังจากจบรายการนะคะ เพราะว่าคุณมีสิทธิ์ไปเลือกตั้งได้จนถึง ห้าโมงเย็นค่ะ ถ้าเสร็จสิ้นในเรื่องของ ห้าโมงเย็นเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปในการที่จะต้องรวบรวมนับคะแนนเป็นยังไงคะ ท่านรองแสวงคะ
ก็มัน การนับคะแนนของ อ่าผมนำเรียนอีกครั้งนะครับถ้าถ้ายังไม่ ยัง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 มีเวลาในการไปออกเสียงเลือกตั้งนะครับครั้งนี้ประชาชนก็จะ มีมีบัตรสองใบคือ
ค่ะ
สองใบก็คือเลือก
นายกใบหนึ่ง
นายกหนึ่งใบ
ค่ะ
แล้วก็เลือกสมาชิกหนึ่งใบเวลากากบาทที่เป็นเครื่องหมายกากบาทตัดกันนี่ก็ให้หย่อนในบัตรของแต่ละประเภทให้ถูกต้องนะครับซึ่งสังเกตได้ง่ายใน ในในใน ในหน่วยเลือกตั้งอยู่แล้วนะครับ ส่วนกรณีเมื่อนับคะแนนเสร็จนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ คือกปนเนี่ยเขาก็จะต้องอย่างแรกก็คือ ตรวจสอบว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง กับบัตรลงคะแนนตรงกันหรือไม่
อือฮึ
เพื่อให้ ตรวจสอบว่าการเพื่ออย่างหนึ่งก็คือเป็นหลักประกันว่าการเลือกตั้งจะเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม ถ้าบัตรเลือกตั้งไม่เท่ากันอาจจะเกิดมีเหตุนะครับ คนนำบัตรออกมาคนฉีกบัตรอะไรพวกนี้ แบบนี้คือหมายถึงว่าไปรับบัตรแล้วไม่ยอมไม่ยอมหย่อนลงลงบัตรแล้วก็เอามาเลยซึ่งซึ่งเคยมี
ค่ะ
แบบนี้ เรามีระบบที่สามารถจะตรวจสอบได้แล้วกมกปนก็จะทำหมายเหตุกรณีเรื่องพวกนี้ไว้นะครับ ในระหว่างนับคะแนนจากนั้นก็จะมีการนับคะแนน นับคะแนนที่เป็นนับคะแนนก็จะในช่วงนับคะแนนเราก็จะต้องปฏิบัติตามมาตรฐานสบคก็คือประชาชนที่ไป สามารถไปดูได้แต่ต้องมีระยะห่าง ตามที่มาตรฐานสบคกำหนดเพื่อป้องกัน เชื้อโควิดนะครับซึ่งก็ในระหว่างการนับคะแนนถ้าท่านเห็นว่ากปน อาจจะขานชื่อไม่ ถูกต้องไม่ชัดเจนนับคะแนนเร็วอย่างเงี้ยครับประชาชนก็สามารถ ร้องคัดค้านและมีแบบคัดค้านอยู่ตรงนั้นเจ้าหน้าที่หรือกปน.ก็จะทำบันทึกไว้ นะแล้วก็ชี้แจงถ้า มีปัญหาก็จะเก็บมา นำมาเป็นเรื่องเพื่อพิสูจน์ว่าอะไรถูกอะไรผิดได้ต่อไปครับผมครับ
ค่ะ อีกอันนึงที่ต้องเน้นย้ำนะคะ เพราะว่าวันนี้คือวันเลือกตั้งแล้ว ก็คือเรื่องของการหาเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์ หมดสิทธิ์นะคะ ในการที่จะไปโพสต์อะไรในการหาเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์ อันนี้ถือว่าผิด ผิดกฎกติกามารยาทเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับทั้งไม่ว่าการหาเสียงทางออน ออนออน ออนอะไรนะออนออนไลน์ onsite อะไรที่
ออนไลน์ ออน ค่ะ
หรือบนปกตินะครับ
ค่ะ
หลังหลังสิบแปดนาฬิกาก่อน วันเลือกตั้งนี่ก็ ก็หาเสียงไม่ได้แล้วก็ ก็ต้องหยุดก็ต้องหยุดซึ่งก็หมายถึงว่าหยุดก็คือ ไม่มีความเคลื่อนไหวของที่อยู่ก็ให้อยู่อย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าต้องไปลบทิ้งเลยนะครับหมายความว่าอย่าให้มีความเคลื่อนไหว อย่าไปแชร์อย่าไปโพสต์หรืออย่าไปเดินหาเสียงอะไรพวกนี้ต้องหยุดซึ่งก็ ก็ปฏิบัติกันมาทุกทุกครั้งนะผมเข้าใจว่าทางทั้งประชาชนและผู้สมัครหรือผู้ช่วยหาเสียงก็คงจะเข้าใจในประเด็นนี้เป็นอย่างดีครับผมครับ
ค่ะ มีอะไรที่อยากจะตั้งเป็นข้อสังเกตไหมคะสำหรับการเลือกตั้งในครั้งนี้ค่ะ
ก็ไม่ไม่มีข้อสังเกตอะไรนะครับเพียงแต่ อยากให้ประชาชน ได้ไป ออกเสียงลงคะแนน ในการเลือกตั้ง นายกและสมาชิกอบตเนี่ยครับให้มากเพราะว่า ตัวแทนคือตัวท่านนายกหรือตัวสมาชิกเนี่ยนะครับเขาจะเป็นตัวแทนในการดูแล ในเขตปกครองของท่าน ในทุกเรื่องนะครับทั้งเรื่องความปลอดภัยสาธารณสุข เรื่องการเป็นอยู่ต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ท่านอยากจะ ได้ผู้แทนแบบไหนนะครับ หรือได้นายกแบบไหนท่านก็ไปกาได้เลยโดยไม่ต้องมีใครมา มีเขาเรียกว่าถูกชักจูงหรือมีอามิสสินจ้างเพราะว่าจริงๆคนพวกนี้อยู่ใกล้ที่ใกล้ชิดท่านอยู่แล้วท่านก็จะเห็นว่าคนแบบไหนที่ท่านต้องการหรือท่านอาศัยได้ในระดับการเขตปกครองของท่านนะครับผมฮะ
ค่ะ แล้วในช่วงนี้ก็ยังถือว่าเป็นช่วงที่ประชาชนสามารถทำหน้าที่ได้ถ้าเกิดพบเจอหรือมีหลักฐานที่บ่งชี้ว่าผู้สมัครมีการทุจริตการเลือกตั้งยังสามารถส่งข้อมูลให้กับทาง ทางกกต.ได้อยู่ถูกไหมคะ
จริงเรื่องนี้สำคัญครับจริงๆนี่คือเรื่องของว่าการเลือกตั้งเราจะสุจริตและเที่ยงธรรมด้วยอย่างไร
ค่ะ
ส่วนส่วนแรกก็คือเกิดจากที่ประชาชนไปเลือกตั้งโดยตามเจตนารมณ์ของประชาชนหรือของผู้มีสิทธิเลือกตั้งเองส่วนที่สองก็ นี่แหละครับบางทีการแข่งขันอาจจะมีเลยเถิดเลยเลยเลย เลยที่เลยกฎหมายกำหนดก็จะเป็นความผิด ตรงนี้แหละครับต้องอาศัยการมีส่วนร่วมของประชาชน ลำพังของสำนักงานหรือกกต.ซึ่งมีคนอยู่ สองพัน กว่าคนนี่ดูดูไม่ ครบถ้วนถ้วนถี่หรอกครับเพราะว่า ผู้มีสิทธิ์ มีสิทธิ์แต่ละครั้งเนี่ยเป็นจำนวนหลายสิบล้านแล้วก็มีทุกพื้นที่ เกิดขึ้นทุกพื้นที่ ถ้าพบการกระทำความผิดนะครับจริงๆเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ตลอดก่อนการเลือกตั้งก็คือให้หรือสัญญาว่าจะให้ พอพอหลังเลือกตั้งก็เมื่อสัญญาว่าจะให้ก็เอาทรัพย์สินเอาเงินทองมาให้เห็นไหมครับถ้าท่านพบว่าการกระทำผิดท่านสามารถแจ้งให้ กกต.ได้ทุกช่องทางทาง เรามีทางทางแอปพลิเคชันตาสับปะรดเรื่องสายหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่สี่สี่หรือจะแจ้งด้วยตัวเองเป็นหนังสือ หรือ จะแจ้งโดยเป็นเรื่องร้องเรียนมาก็ได้ทางเราก็พร้อมที่จะ ดำเนินการตรวจสอบให้ครับผม
ค่ะ มีอีกอันหนึ่งก็มีคนสอบถามค่อนข้างจะเยอะเลยว่า เวลาไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย เอ๊ะ เขาบอกว่ากกต.มีให้บริการด้วยไปขนคนจากหมู่บ้านแล้วไปพาไปที่หน่วยเลือกตั้งจริงไหมคะ
เอ่อเรื่องขนคนเนี่ยนะครับคือกฎหมายให้ ให้นะครับแต่ไม่ใช่กกต.ครับ แต่คนที่จะ ขนคนนี่คือ ส่วนราชการ หน่วยงานราชการเนี่ยสามารถขนคนไป ไปลงคะแนนได้แต่ว่าก็ต้องแจ้งกกต.ให้ทราบนะครับไม่ใช่ว่าขนโดยตาม ตามตามอะไรนะเขาเรียกว่าตาม
อำเภอใจอา
ตามที่คิดคิดอยากจะทำอะไรก็ทำเนี่ยไม่ใช่
ค่ะ
มันมีมันมีกฎมีเกณฑ์ให้ทำครับจริงๆทำได้อย่างที่อย่างหน่วยราชการที่เขาเป็นเพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนครับผมทำได้ครับแต่ว่าแต่ไม่ใช่กกต.ครับแต่ต้องแจ้งกกต.ครับครับครับผมถ้าจะดำเนินการครับ
ค่ะ แต่ว่าไม่มี ไม่มีในเรื่องของการที่บอกต้องขอบัตรประชาชนไปก่อน อย่างนั้นไม่ได้ บัตรประชาชนต้องอยู่กับตัวผู้ที่ไปใช้สิทธิ์นะคะ ถูกไหมคะ
ไอ้ อย่างนั้นคือมันอาจจะผิดกฎหมายอื่นด้วยซ้ำไปเพราะว่าจริงๆบัตรบัตรประชาชนของของของผู้ใดก็ต้องอยู่กับคนนั้นนะครับการไปครอบครองบัตรประชาชนคนอื่นอาจจะผิดตามกฎหมายอื่นด้วยนะครับอาจจะผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้งถ้าพิสูจน์ได้ว่า
อา
ทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริตและเที่ยงธรรมอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ข้อเท็จจริงว่าเราได้อะไรมาเมื่อเมื่อมีถ้ามีคำร้องเรียนแล้วเราไปสอบได้ว่า เอาบัตรไปเพื่อทำประโยชน์ยังไง ซึ่งรวมทั้งจะผิดกฎหมายอื่นไปด้วยนะครับผมฮะ
ค่ะ ค่ะ รองแสวงคะ แล้วเมื่อการเลือกตั้งเสร็จสิ้นแล้ว นับคะแนนเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยค่ะ การรับรองผลจะเกิดขึ้นได้อีกสักเมื่อไหร่คะ
กรณีนี้นะครับมันก็จะเป็นเป็นสองสอง สองเขาเรียกว่าสองสองขยักพูดภาษาชาวบ้านคือสองขยัก
ค่ะ
อย่างแรกคือสามสิบวันแรกเนี่ยกรณีที่ กกต.ตรวจสอบเบื้องต้นว่าการเลือกตั้งเป็น ผู้ใดนะครับ เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม ไม่มี ไม่รู้แหละครับว่าเมื่อตรวจสอบหมดแล้วไม่ไม่เป็นเป็นไปด้วยสุจริตและเที่ยงธรรมท่านก็จะประกาศ กลุ่มนี้ไปก่อนกลุ่มที่แบบนี้ไปก่อน
ค่ะ
พอ รัฐที่สองนี่ครับหมายความว่า คนที่ อาจจะมีเหตุทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริตและเที่ยงธรรม ได้เวลาอีกสามสิบวันไอ้พวกนี้ก็คือรวมแล้วสามสิบบวกสามสิบก็คือหกสิบ ต้อง กกตก็จะประกาศ กลุ่มนี้ไปไปแต่ว่า จะแล้วจะยังไงก็แล้วแต่ ภายในหกสิบวันนี้ต้องประกาศให้ครบครับ ถ้าแต่ว่าถ้ามีเหตุให้การเลือกตั้งไม่สุจริตและเที่ยงธรรมภายหลัง ก็ไม่ตัดอำนาจกกตที่จะวินิจฉัยเพื่อส่งเรื่องให้ ศาลอุทธรณ์พิจารณาเพราะว่ากรณีการ ที่การเลือกตั้งไม่สุจริตและเที่ยงธรรมนี่นะครับอำนาจเป็นอำนาจของศาลอุทธรณ์ที่จะพิจารณาให้ ใบ เหลืองใบแดงใบดำนะครับไม่ไม่กกตเป็นคนมีความเห็นเสนอเสนอให้ให้ศาลอุทธรณ์พิจารณาครับ
อ๋อค่ะ ก็คือเมื่อรับรองเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือถือว่าสมบูรณ์แล้วในเรื่องของการเลือกตั้ง เอ่ออบต.และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ครับ
และหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการของการทำงานต่อไป อ่า นั่นก็เป็นเรื่องของท้องถิ่นในเรื่องของการบริหารจัดการต่อไปนะคะ
ครับ ครับ
สุดท้ายนี้มีเวลาอีกประมาณ
อ่า
สอง ชั่วโมง เชิญชวนพี่น้องประชาชนออกไปใช้สิทธิ์นิดนึงค่ะ ท่านรองแสวงคะ
ครับก็อย่างที่ผมได้นำเรียนว่าการเลือกตั้งสำคัญทุกการเลือกตั้งแหละครับเพียงแต่ว่าการเลือกตั้ง สมาชิก อบต.และนายกอบต.ครั้งนี้นะครับ ก็อยากให้ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับประชาชนได้ ออกไปใช้สิทธิ์มากๆทาง สำนักงานและกกต.เนี่ยนะครับ พร้อมรอท่านอยู่ที่หน่วยนะครับ ท่านอยากได้ ผู้แทน ในระดับท้องถิ่นแบบไหน ท่านอยากมีท้องถิ่นที่เจริญก้าวหน้าแบบไหน ท่านออกไปเลือกตั้งนะครับไม่มีมีแต่เรื่องดีๆจะจะตามมาครับผมก็ ก็ขอฝากให้ให้ให้ประชาชนได้ใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้อย่างเต็มที่ครับผมครับ
ค่ะ แล้วทั้งหมดนี้เป็นเนื้อหาที่เรานำเสนอกันในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง รองแสวงบุญมีค่ะ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ และคุณผู้ฟังคะ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของกกต.ได้ผ่านเว็บไซต์นะคะ มี YouTube Channel ด้วย สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะคะ พิมพ์ว่า ECT Thailand นะคะ ก็สามารถที่จะเห็นข้อมูลข่าวสารมีคลิปอะไรที่เป็นสาระความรู้ดีๆเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็เราจะพบกับรายการเปิดประตูสู่กกต.เป็นประจำวันอาทิตย์ บ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงค่ะ วันนี้ท่านรองแสวงบุญมีและดิฉัน นันประภัสเฉลิมสินหิรัน ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้กกต.ขอบอกในเรื่องการแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิเลือกตั้งอบต.ได้จากคำถามที่ว่าหากไม่สามารถไปใช้สิทธิเลือกตั้งสมาชิกและนายกอบต.ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ได้จะต้องทำอย่างไรเพื่อไม่ให้เสียสิทธิตามกฎหมายในเรื่องนี้ขอตอบว่ากรณีที่ผู้มีสิทธิเลือกตั้งสมาชิกและนายกอบต.ที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่สามารถไปใช้สิทธิเลือกตั้งได้เนื่องจากมีเหตุจำเป็นท่านสามารถแจ้งเหตุก่อนวันเลือกตั้ง เจ็ด วันคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และหลังวันเลือกตั้งคือวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึง ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อไม่ให้เสียสิทธิตามกฎหมายได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ หนึ่ง แจ้งต่อนายทะเบียนอำเภอที่ตนมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน สอง ทำเป็นหนังสือระบุเลขประจำตัวประชาชนที่อยู่ตามทะเบียนบ้านจัดส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียนและ สาม แจ้งทางอิเล็กทรอนิกส์ผ่านเว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือผ่านทางแอปพลิเคชัน Smart Vote ในหัวข้อการแจ้งเหตุจำเป็นที่ไม่อาจไปใช้สิทธิเลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์แล้วพบกับกกต.ขอบอกในตอนต่อไปค่ะ